สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมเน็ตนะที่ปรึกษาการขายร้าน BA Car Service พะเยานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีการดูรถมือสองนะครับผมนะฮะว่าดูยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะครับ เริ่มจากตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รถที่ผมจะเอามานำเสนอนะครับ เป็นรถ Mitsubishi Triton นะครับผมเครื่อง 2.5 GLX นะฮะ Mega Cab เกียร์ธรรมดาปี 2019 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าดูรถมือสองยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ การดูรถมือสองยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะครับผมหลายคนนะจะซื้อรถมือสองนะฮะยังไม่รู้เลยว่าจะต้องดูยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเป็นแนวทางให้นะครับผม เริ่มจากการดูหัวน็อตนะฮะเป็นอันดับแรกนะครับนะฮะ หัวน็อตนะฮะฝากระโปรงหน้าต้องไม่มีรอยแกะนะครับผม นะฮะ สำหรับฝากระโปรงหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะฮะดูตรงนี้นะครับ ใช้เล็บกดดูได้นะครับผม ซิลิโคนจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับผม รถที่ไม่ผ่านการชนหนักมานะฮะต้องไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามานะครับผม หัวน็อตจะเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะนะฮะ ต่อไปนะฮะมาดูหัวน็อตแก้มข้างนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะ ไม่มีรอยแกะนะครับผม นะไม่มีการไล่สีมาไม่มีการทำสีใหม่มานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะฮะไฟหน้านะครับต้องไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ คันนี้ก็เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะฮะจะมี รอยแต้มสีจากโรงงานนะฮะรอยมาร์กจากโรงงานนะครับผม นะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนะโคมไฟหน้าเดิมโรงงานนะฮะมีการขีดเขียนนะฮะมาจากโรงงานนะครับผม นะฮะ หัวน็อตนะครับแก้มฝั่งขวานะฮะก็เดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับ รถที่ผ่านการพลิกคว่ำมานะครับผมนะมาดูจุดนี้นะครับ ถ้ารถผ่านการพลิกคว่ำมาจะไม่มีเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเม็ดอาร์คที่ปั๊มมาจากโรงงานนะครับ เรียงสวยนะครับผมเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้ไม่ผ่านการทำสีมานะครับ รถจะสภาพสวยเดิมนะสีเดิมๆเลยนะครับนะฮะ เนี่ยครับ ดึงดูตรงนี้นะครับผม ง่ายๆเลยนะฮะ วิธีการดูรถดูเม็ดอาร์คนะฮะเพื่อไม่ให้ถูกหลอกนะฮะ หลายเต็นท์นะครับผมก็จะบอกว่ารถเดิมรถสวยนะฮะไม่ผ่านการชนหนักมานะครับ แต่ที่จริงแล้วนะฮะ ถ้าคนที่ไม่รู้นะฮะก็จะถูกหลอกกันได้ง่ายๆเลยนะครับ นะแต่อันนี้ผมจะเป็นวิทยาทานให้ รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ในการดูรถนะครับ เผื่อคนที่จะซื้อรถนะฮะเอาไว้เป็นแนวทางในการดูรถนะครับ นี่นะครับ ซิลิโคนจะนิ่มๆนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะครับ ไม่ผ่านการทำสีมา ไม่ผ่านการเปลี่ยน ประตูด้านข้างมานะครับผม นะต่อไปนะครับก็มาดูหัวน็อตนะครับ ประตูแคปนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับผมไม่มีรอยแกะนะฮะ ไม่มีรอยแกะนะครับ ถ้าคันไหนที่ผ่านการเปลี่ยนมาจะมีรอยแกะนะครับผมนะฮะ ดูรถมือสองนะครับ ผมต้องละเอียดนิดนึงนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่ถูกหลอกนะครับ หลายเต็นท์นะครับ ก็หลอกกันมาเยอะแล้วนะครับผมนะฮะ ก็เราจะ เป็นแนวทางให้นะครับ จุดต่อไปนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะต้อง มีเม็ดอาร์คนะครับผมนะที่ปั๊มมาจากโรงงานนะแล้วก็รอยเชื่อมนะครับส่วนมุมด้านท้ายนะครับผมนะแล้วก็หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับ เดิมๆแล้วก็ตัว หัวน็อตนะตรง ฝาโปร่งท้ายนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ไม่มีการแกะนะครับ นั่นก็หมายความว่ารถคันนี้ไม่ผ่านการเปลี่ยนฝาโปร่งหลังมานะครับ หัวน็อตนะฮะ ท้ายด้านซ้ายนะครับ ผมรอยเชื่อมจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมชัดนะครับผม แล้วก็คันนี้ไม่มี แม็กไลเนอร์นะครับผมนะครับ ก็ยังดูสวยอยู่นะฮะกระบะยังดูเป็นลอนๆนะครับ สวยงามนะฮะ ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมานะครับ ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่มีบุบก็ดีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดู ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ผมประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงหัวน็อตแคปก่อนเลยนะครับ ผมว่า ประตูฝั่งนี้มีการเปลี่ยนมาไหมนะครับ ผมหัวน็อตมีรอยแกะไหมนะฮะ อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ ผมไม่มีการแกะหัวน็อตมานะครับ ผม เดิมโรงงานนะครับ นะตรงนี้นะเป็นรอยแต้มสีจากโรงงานนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ผม เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้ไม่ผ่านการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับนี่ฮะเม็ดอาร์คนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ผม เห็นกันได้ชัดเลยนะครับ นะฮะ ถ้ารถคันไหนนะฮะไม่มีรอยเม็ดอาร์คนะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อนะครับ ผมรถคันนั้นคือรถ พลิกคว่ำมานะครับ ผม นะ วิธีดูรถมือสองนะฮะต้องดูให้ละเอียดนะครับ ดูให้รอบคันนะครับ ดูให้ขาดนะครับ ผมนะเพื่อไม่ให้ถูกหลอกนะครับ ผม นะครับ นะครับต่อไปก็ดูตรงประตูนะครับนี่นะฮะ ประตูนะครับตัวนี้ก็เป็นซิลิโคนนะฮะซีลมาจากโรงงานนะฮะจะเป็นซิลิโคนเล็กๆนะฮะนิ่มๆนะครับผม สำหรับคันนี้นะฮะก็เป็นซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับ ไม่ผ่านการเปลี่ยนประตูด้านซ้ายมานะครับ นี่นะฮะเห็นกันชัดๆเลยนะครับ ใช้เล็บกดดูนะฮะมันจะนิ่มนะฮะเป็นรอยเล็บนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่กำลังจะหาซื้อรถมือสองอยู่นะครับผมนะราคาเป็นกันเองนะครับรับประกันสูงสุดถึง5ปีนะครับผมขอแนะนำ ร้าน BA Car Service พะเยาเลยนะครับ นะฮะก็ถ้าท่านไหนที่กลัวถูกหลอกนะฮะมาที่นี่นะครับได้รถดีแน่นอนนะครับไม่มีการหลอกลูกค้านะครับผม ตรวจสอบเจอรถมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเรารับซื้อคืนปิดบัญชีให้นะฮะแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทนะครับผม ได้รถดีสภาพสวยนะฮะแถมมีการรับประกันดีๆแบบนี้นะฮะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับผม
ว้าว
หากใครนะฮะที่กำลังเล็งรถคันนี้อยู่นะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0625260714 ได้เลยนะครับผมเน็ตนะครับผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ